สวัสดีครับผมเซลล์ปักนะครับจากโชว์รูม Toyotaatunited นะครับวันนี้ปักก็จะมารีวิวนะฮะกับเจ้าตัว All New Camry คันนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่นเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมกับรุ่น Premium Luxury นะครับ โดยคันนี้นะครับปักจะบอกว่าเป็นสีใหม่นะครับเป็นสี Precious Metal นะครับหรือว่าสีเทาเข้มนั่นเองนะฮะ ซึ่งสีของเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับมีสีขาวมุกนะครับสีดำสี Precious นี่ครับและสี Cement Grey หรือสีเทาอ่อนนะครับผม ความน่าสนใจของเจ้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของดีไซน์นะฮะทั้ง ไฟหน้ากระจังหน้านะครับฝากระโปรงนะครับล้อแม็กและอื่นๆอีกนะครับนอกจากนอกจากนี้เนี่ยก็มีเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะฮะที่มีการอัปเกรดนะครับให้มีเทคโนโลยีที่ ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับในราคาเท่าเดิมนะครับซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นสีนี้นะครับเพิ่มอีก หมื่น นะฮะเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยถ้าจองภายในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ราคาจะถูกลดลงอีก สองหมื่น ครับเหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะมาดูความน่าสนใจของออปชันที่เปลี่ยนไปไปกันเลยดีกว่านะฮะเรื่องของไฟหน้ากระจังหน้านะครับตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นดีไซน์แบบ Hammerhead นะครับผม ดีไซน์นะครับเป็นแบบตัว C นะครับกระจังหน้าเนี่ยมีความยาวมากยิ่งขึ้นนะครับโดยมิติตัวรถเนี่ยนะครับจะยาวขึ้นประมาณ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะและรถจะเตี้ยลงประมาณ สิบ มิลนะครับผม นะครับกระจังหน้าต้องบอกเลยครับว่าสวยมากๆเลยนะฮะดีไซน์นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น เป็นแบ็คดำเงานะครับกระจังด้านล่างจะเป็นออกสีเทาเข้มนะครับผมหรือสี grey นะครับ พร้อมกับโลโก้โตโยต้านะครับแล้วก็เรดาร์ตรวจจับนะพร้อมกับกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศานี้นะครับบอกเลยว่ามีมาให้นะครับ ในรุ่น Premium Luxury นี้เลยนะฮะโดยเจ้ากล้องมองรอบคันนี้นะครับ มีฟังก์ชันนะครับปรับ ได้หลายอย่างเลยนะฮะ และมีความชัดที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังให้เซ็นเซอร์รอบคันมาอีกนะครับด้านหน้า สี่ จุดนะครับด้านหลังอีก สี่ จุดรวมเป็นทั้งหมด แปด จุดเลยนะครับผม เครื่องยนต์ของเจ้าตัว New Camry นะครับต้องบอกเลยว่าให้บล็อกเดิมเลยนะฮะ โดยเป็นรหัสเครื่องแบบเดิมเลยครับแต่มีการปรับจูนนะครับให้แรงบิดและแรงม้าเนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับขับลื่นขับสนุกนะฮะระบบไฮบริดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนนะครับวัตถุตัวแบตเตอรี่นะครับจากเดิมเนี่ยนิกเกิลนะครับเป็นแบบลิเธียมแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้จะช่วยเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับทนความร้อนได้ยิ่งขึ้นและมีการปรับนะครับจูนไฟนะฮะให้มีกำลังที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผม โดยจะมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าครับเพิ่มเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าครับขับสนุกมากยิ่งขึ้นครับผมดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีไซน์ Hammerhead ของตัวไฟท้ายนะฮะ มีเอกลักษณ์มากๆครับเป็นแบบ Light Gliding นะครับพร้อมไฟเบรกและไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วยนะครับผม ซึ่งดีไซน์นะครับต้องบอกเลยว่า มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีความเรียวนะฮะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับอีกสี่จุดนะครับด้านหลังนี้และกล้องมองหลังนะฮะโลโก้ Camry ที่บอกเลยครับว่าใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะฮะไฟเนี่ยเป็นตัว C แบบนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์มากและดีไซน์โลโก้ไฮบริดดีไซน์ใหม่นะครับ เอช อี วี นะสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเบรกดวงที่สามด้วยนะฮะด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ ครีบฉลามนะครับที่เป็นครีบฉลามสีดำนะครับ มาพร้อมกับหลังคานะที่เป็น panoramic glass พร้อมกับซันรูฟนะครับเปิดปิดได้และมีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับด้านล่างนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ ตัวเติมลมยางอัตโนมัตินะครับพร้อมกับน้ำยาอุดรอยรั่วนะฮะซึ่งตัวใหม่นี้นะครับก็จะไม่ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะครับจะให้เป็นชุดเติมลมยางนะครับพร้อมน้ำยาอุดรอยรั่วนะครับ ช่วยเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะฮะและสามารถที่จะทำการอุดรอยรั่วนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในของเจ้าตัว New Camry นะครับต้องบอกเลยครับว่ามีดีไซน์ที่ออกแบบมาเนี่ยนะฮะดีไซน์แทบจะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวคอนโซลด้านบนนะครับแผงแดชบอร์ดนะครับวัสดุนะครับที่เป็นแบบ soft นะครับการดีไซน์กระจังหน้าตัวนี้นะครับที่เป็นแบบเป็นแบ็คดำเงาและจอนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมกับหน้าปัดดีไซน์ใหม่นะฮะขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกันนะครับ ตรง control แอร์นะครับก็มีการดีไซน์ใหม่นะฮะสามารถปรับแอร์แยกสามโซนได้มาพร้อมกับระบบ Cooling Seat นะครับก็คือระบบ เป่าแอร์นะครับจากเบาะนะครับที่มีเฉพาะในรุ่น Premium Luxury นี้นะครับมีในคู่หน้านี้เท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับที่อยู่ตรงคอนโซลทางด้านนี้นะครับ และเพิ่มจุดชาร์จนะครับ Type C นะฮะสามตำแหน่งนะครับ จากเดิมนะฮะมีสามนะครับปัจจุบันนี้ตัวใหม่ให้ถึงห้าตำแหน่งเลยนะครับผมและมี Wireless Charger ด้วยนะฮะที่จากเดิมเนี่ยให้กำลังไฟแค่สิบวัตต์นะครับตัวใหม่นี้ให้กำลังไฟถึงสิบห้าวัตต์เลยนะฮะชาร์จได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ โดยคอนโซลตรงกลางนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้มีช่องเก็บของเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับที่วางแก้วนะครับและฐานเกียร์นะฮะจะเป็นแบบดีไซน์เดิมนะครับวัสดุเป็นแบบหนังนะครับพร้อมกับถุงหนังนะครับที่อยู่ตรงคอเกียร์นะครับพร้อมกับไฟนะฮะส่องสว่างสถานะเกียร์ต่างๆนะฮะและ ฟังก์ชันการขี่ Eco Normal แล้วก็ Sport Mode นะครับตัวนี้ด้วยนะฮะและยังมี อี วี Mode นะครับ Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มีให้เหมือนเดิมนะครับจากรุ่นที่แล้วนะครับ และที่สำคัญครับที่พักแขนนี้ครับมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับช่องเก็บของด้านในนะครับมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะฮะพร้อมกับจุกกลมตัวนี้นะครับที่สามารถเสียบชาร์จแบตหรือจะเสียบตัวชุดเติมลมยางได้อีกด้วยนะครับผม หน้าจอทัชสกรีนนะฮะขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเรื่องของ Navigator มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องอัปเดตนะครับกับศูนย์ Toyota นะฮะทุกๆ สอง ปีนะครับ และถ้าใครจะใช้นะครับ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะฮะ ตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันนั้นอยู่นะครับ โดยสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้นะครับ สามารถที่จะใช้ Google Map หรือ Map นะฮะที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยแชร์ไปที่หน้าจอนะครับ เพื่อเปิดเส้นทางได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ โดยตัวหน้าจอนี้นะครับ จะควบคุมผ่านนะครับ มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนี้ด้วยนะครับผม พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะฮะแบบ สาม ก้านนะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน Paddle Shift นะครับ ตัวนี้สามารถเล่นเกียร์เป็นแบบธรรมดาได้ด้วยนะฮะ โดยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันควบคุมนะครับ ระบบ Toyota Safety Sense นะฮะ พร้อมกับระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันปรับเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงนะครับ และเพิ่มเสียงลดเสียงนะอยู่ด้านด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ระบบฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงนะครับผม และอันสุดท้ายนะครับ ทางด้านซ้ายนี้นะจะเป็นปุ่มนะครับ Control ตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ พร้อมกับปุ่มนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าเราต่อบลูทูธแล้วเนี่ยสามารถรับสายโทรศัพท์คุยในรถได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ ไฟหน้านะจะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม พร้อมกับไฟตัดหมอกหลังนะครับ และกระจกที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นออโต้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถตั้งให้มันหน่วงได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ นอกจากนี้จะมีปุ่มด้านขวานี้นะครับ ปุ่มด้านขวานี้เนี่ย อย่างอันแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ย ม่านด้านหลังนะครับ ก็จะมีการพับขึ้นหรือพับลงนะครับ ถัดไปนะครับ เพิ่มนะครับ ความสว่างของหน้าปัดนะครับ ก็คือหน้าปัดตัวนี้นะครับผม ถัดไปนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบองศานะ ถ้ากดปุ๊บเนี่ย ฟังก์ชันกล้องจะติดขึ้นมานะครับ ส่วนปุ่มนี้ถัดไปนะครับ ปุ่มปิดระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะ ถ้ากดปิดปุ๊บเนี่ย มันจะล้อเราจะสามารถที่หมุนฟรีได้นะครับผม เอาไว้ตะกุยนั่นเองนะฮะ กดเพื่อปิดนะครับ ถัดไปนะครับ ระบบ Auto High Beam หรือว่าระบบไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ กดเพื่อใช้งานนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตั้งระดับนะครับ ไฟสูงของไฟหน้า ระดับศูนย์นี่ก็คือสูงที่สุดหรือไกลที่สุดนะครับ ระดับห้าเนี่ยคือใกล้ที่สุดหรือสั้นที่สุดนะครับผม ส่วนนี้ครับ สวิตช์เปิดฝาน้ำมันที่อยู่ทางด้านซ้าย สวิตช์เปิดฝากระโปรงนะครับ และนี่ครับ คันโยกนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้า ด้านหลังนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ายังคงเอกลักษณ์ของ Camry ที่มีความกว้างนะฮะ และนั่งสบายมากเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ตัว Premium Luxury นะฮะ วัสดุเบาะหนังเนี่ยเป็นแบบ Smooth Leather นะครับ คือมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และฟังก์ชันพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีในเฉพาะ Premium Luxury ก็คือนี่ครับ ที่พักแขนพร้อมกับปุ่มนะฮะ control นะครับ สามารถปรับเอนเบาะหลังนี้ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ นอกจากปรับเอนแล้วนี่นะครับ สามารถควบคุมม่านนะครับ วิทยุด้านหน้านะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับของแอร์โซนหลังนี้ได้อีกด้วยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยครับแค่กดลงไปตรงนี้ครับปุ๊บนะฮะ เรานั่งด้านขวาเนอะเราต้องการเอนนะครับแค่กดให้มันเอนนะครับเราก็เอนแล้วนะฮะต้องการปรับกดเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิก็ปรับจากนี้ได้เลยนะฮะมาด้านหลังก็เช่นกันครับต้องการให้มันพับลงก็ปรับได้พับขึ้นก็ปรับได้นะครับ เพิ่มด้วยเสียงนะครับของวิทยุก็สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นกันฮะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของแอร์นะครับ แอร์เนี่ยก็มีแอร์หลังด้วยนะสามารถเปิดปิดได้จากตัวนี้เลยนะครับถ้าหนาวนะครับและมีจุดชาร์จ Type C ให้สองตำแหน่งพร้อมกับที่เก็บของตรงนี้ครับ นี่ฮะอีกสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย และมีไฟส่องสว่างตรงนี้ครับที่เป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับแยกซ้ายขวาให้ นะครับ ต้องบอกเลยครับว่านั่งจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับพอเราเปิดซันรูฟแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะฮะ โอ้โหรถนี่ดูกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว All New Camry รุ่นท็อปนะฮะ Premium Luxury คันนี้นะครับ แต่ว่าจะมาสรุปให้ฟังนะครับเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันดับแรกเลยคือดีไซน์ด้านนอกนะครับที่มีไฟหน้านะครับดีไซน์ Hammerhead นะครับพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะฮะ พร้อมกับความปลอดภัยนะครับที่มากยิ่งขึ้นนะฮะทางตัวระบบ Toyota Safety Sense นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะมีระยะตรวจจับที่ไกลยิ่งขึ้นนะครับและการตอบสนองที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับดีไซน์ใหม่นะฮะขนาดสรียาง สองสามห้า ที่มีความกว้างนะครับแหมบอกเลยว่าการถนนนี่ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงเครื่องยนต์นะครับที่มีการปรับจูนนะฮะให้มีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับและการตอบสนองที่ไวยิ่งขึ้นนะครับแรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบหก ตัวเลยนะฮะสองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าเลยนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ที่มีวัตถุดิบเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแบบลิเธียมนั่นเองนะฮะน้ำหนักเบาขึ้นนะครับทนต่อความร้อนได้ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับจูนการจ่ายกระแสไฟเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และสุดท้ายครับความปลอดภัยฮะต้องบอกเลยว่าให้มาครบๆเลยนะครับทั้งระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับระบบ C นะฮะช่วยออกรถนะครับทางด้านขวานะได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ แล้วก็กล้องมองรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense นะครับ นอกจากนี้มาพร้อมกับ Airbag ครับ Airbag นี่มีให้ถึงเจ็ดตำแหน่งหรือว่ารอบคันเลยนะครับ โอ้โหฟังก์ชันเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆนะฮะใครอยากสัมผัสตัวจริงนะครับมาที่โชว์รูม Toyota at United ใกล้บ้านเลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามานัดก่อนกับทางศูนย์นะครับโดยมีเบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะเข้ามานัดเข้ามาดูรถกันได้นะครับรถรอไม่นานด้วยนะครับโปรโมชั่นเนี่ยดีมากเลยนะครับวันนี้ปาก็ขอฝากไว้นะครับกับเจ้า All New Camry คันนี้ครับ Premium Luxury กับสี Precious Metal นะครับในราคา หนึ่งล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าจองก่อน สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับราคาลดอีก สองหมื่น ครับ วันนี้ปาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ